นะทำต้มเล้งนะคะ ต้มเล้งเด้อต้มเล้ง อ่า เบื้องต้น ตักขี้ตัมปวกออกก่อนเด้อ เห็นบ่นี่ ตักออก เออ ตักออกน้ำสิใสเด้อ เห็นบ่ค่อยๆช้อนค่อยๆตัก ขี้ตัมปวกนี่คือนะคะ เลือดนะคะที่อยู่ในกระดูก แล้วมันก็เวลาต้มแล้วมันจะออกมานะคะ กลายเป็นขี้ตัมปวก อืม ภาษาอีสาน ภาษาอีสานคือขี้ตัมปวกเด้อพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมนี่ กระเทียมเจียว หอมหอมอ่าใส่ต้มเล้งเด้อ
อ้าวพอเสร็จแล้วก็นำไป
ค่ะ ที่วัดโพธิ์สิงห์นะคะ
ถวาย นะคะ ผู้เฒ่าเข้าศีลที่วัดเด้อค่ะเด้อนี่เห็นบ่อาหารหลากหลาย
ปฏิบัติธรรม ตอนนี้ช่วงเวลาเพลนะคะ อาหารและเครื่องดื่ม
ทำบุญร่วมกันเด้อทำบุญนำกันเด้อสาธุบุญนำกันเด้อจ้ะเด้อ
ค่ะ ชาวบ้าน คนเฒ่าคนแก่